สวัสดีครับก็วันนี้มา เดินงานกันยังเดินงานอยู่อีกนะครับ เป็นบรรยากาศรอบกรุงเทพนะครับ ใช้โดรนนะครับ เป็นการถ่ายนะครับ ก็บรรยากาศดีทีเดียวนะครับ ก็ผมช่างอามนะครับ ก็เดินงานเป็นผู้รับเหมาสายทางอยู่สีเหลืองนะครับ วันนี้เดินไอ ไล่ดู survey หน้างานนะครับ เป็น หน้างานที่ว่ามีทั้งหมด 47 span นะครับ YL 17 ก็คือสถานีศรีเอี่ยมนะครับ ก็คือนุ่นมองไม่เห็นนะครับ ติ๊กไฟกระพริบนะครับ เป็นตึกนะครับ ก็ให้มองเป็นว่าตรงนั้นคือสถานีเริ่มต้นนะครับ วิ่งยาวมานะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่โอเคทีเดียวนะครับ ก็ วิ่งมาจรดที่สถานีซาซานนะครับ ขึ้นสะพานลาซานก็ถนนศรีนครินทร์มีรถวิ่งตลอดนะครับ เป็นสถานีที่ว่าเริ่มต้นเซตศูนย์เลยนะครับ มีทั้งหมด 47 span ความยาวก็อยู่ที่ประมาณ 1 กิโลเมตร กว่านะครับ ก็เป็นบรรยากาศรอบตัวเมืองกรุงเทพนะครับ เป็นสวยทีเดียวนะครับ ก็วันนี้ให้คนงานเลิกทั้งหมด มี 3 ชุดเดินงานอยู่ที่ YL 12 อ่อนนุชนะครับ แล้วก็ 2 ชุดมาเป็นปาร์ตี้ร่วมนะครับ ก็ใช้เครนวิ่งเข้าหากันนะครับ ก็ฝั่งนู้นนะครับ ที่ไฟกระพริบอยู่ก็คือ เป็นหน้างานที่ช่างออมเดินงาน แต่ว่าผมมา control แทนระหว่างช่างออมกำลังเก็บงานอยู่ที่ YL 12 ที่อ่อนนุชนะครับ ก็วันนี้เป็นวันแรกนะครับ ยิงงานมา 3 span แล้วนะครับ ก็ เป็นคนกลุ่มน้อย แต่ว่าเดินงานทั้งสายทางนะครับ control ด้วย ประสบการณ์และก็ control ด้วย ใจที่ต้องการจะทำงานให้จบได้ตามเป้าหมายนะครับ มาชาร์จบริษัท SB นะครับ ก็ วันนี้สตาร์ทงานนะครับ แล้วก็วิ่งประเมินลองวางแผนงานนะครับ โดยฝั่งนี้นะครับสถานีที่ 17 ในตัวโรงนะครับ ช่างน้องเป็นคนขึ้นนะครับ ก็ยังไม่เลิกนะครับ ก็มีการแจ้งเลิกงาน4 ทุ่มนะครับ เบื้องต้นก็ มีการลงของเพิ่มเติมมา5 ทุ่มนะครับ บรรยากาศสุดยอดนะครับ คงจะไม่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ง่าย ๆนะครับ ก็เราถือธงรบอยู่นะครับ ตอนนี้ YL 17 ต้องทำยังไงนะครับ ให้เสร็จงานตามเป้าหมายนะครับ ก็วันนี้สตาร์ทวันจันทร์มีแผนรื้อเครนฝั่งช่างน้องนะครับ ที่สตาร์ทจากตรงที่ผมยืนนะครับ ก็คือ P46 นะครับ ก็เนี่ยสั่งปิดสะพานลาซานครึ่งหนึ่งเพื่อในการเดินงานด้วยความปลอดภัยนะครับ บรรยากาศก็โอ้โห ไม่มีนะครับ หาดูยากนะครับเนี่ยรถถนนศรีนครินทร์นะครับ มีวิ่งรถวิ่งตลอด บรรยากาศฝั่งนู้นก็ กลางใจกลางเมืองเลยนะครับ กูดวิวนะครับ ตรงนี้ก็ ไปสถานี 17 นะครับ ก็จะถึงประมาณ มีกำหนดการนะครับ มีเซอร์ไพรส์นะครับ ตัวนี้ก็เวลาหนดเวลาเสร็จก็ ผมประเมินไว้ มีธงของรฟมมาทั้ง LB นะครับ ก็มีธงกำหนดอยู่คือ schedule นะครับ แต่ช่าง Arm นะครับโรงงานตรงไหนก็ต้องไว้ชื่อนะครับ ก็จะเสร็จเวลาไหนไม่พูดดีกว่านะครับ ไว้เป็นตัวชี้วัดนะครับ ทุกอย่าง control เองนะครับ refresh เองทุกอย่างให้มันเดินงานเป็นคำนวณเป็นวินาทีนะครับ ผมไม่มองงานสั้น ๆนะครับ เอ้ยไม่มองงานยาวๆยาวๆนี่คือการที่ว่าจะลากงานตัวนั้นให้ยาวนะครับ schedule 1 ปี ก็จะเดินงาน ถ้า1 ปีก็ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จสำหรับผมนะครับ ก็วันนี้ ก็วิ่งมาดูความเรียบร้อย แล้วก็มาช่วยงานทีมช่างน้องนะครับ ซึ่งมีการทิ้งกันเลิกงานไปก่อนนะครับ โอเคนะครับ หน้างานนะครับ สมบูรณ์แบบแล้วก็ handover มา ให้เต็ม loop เลยครับ วางแผนยังไงนะครับ เดินงานด้วยหัวใจนะครับ ผมมีไม่ใช่คนเยอะนะครับ แต่ว่าเราทำงานเป็นทีมนะครับ ใช้ความคิดร่วมกัน มีอะไรก็ประสานงานหลัก control หลักอยู่กับผมอยู่แล้วนะครับ ก็มีจุดเดียวนะครับ ที่ยังไม่เปิดงานให้ผมนะครับ เป็น girder main นะครับ girder main นี่เป็นเสาใหญ่นะครับ เข้าสถานีนะครับ ตรงนี้มันซีเรียสเป็นสะพานลาซานนะครับ นี่คือสถานีลาซานนะครับ YL 2 YL 18นะครับ ก็นุ่นนะครับไอ้มองไกลๆไปเลยนะครับ ก็สวัสดีทีมงานทุกคนที่เดินงานอยู่ยังไม่เลิกนะครับ ก็วันนี้ส่งห่ออยู่ครับ ชอบบรรยากาศจังเลยนะครับ กรุงเทพกลางใจเมือง ตรงนี้ก็เป็นแยก เลยจากศรีอุดมนะครับ วิ่งไปจรดสุขุมวิทมีรถไฟฟ้าฝั่งนู้นอยู่ ฝั่งนู้นก็เป็นปากน้ำนะครับ ปากน้ำก็เป็นพัทไอสมุทรปราการนะครับ ฝั่งนี้ก็เทพารักษ์ โซนเทพารักษ์ ส่วนฝั่งนี้ก็ ศรีนครินทร์เขาเรียกนะครับโรรอ9ก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับอ้างซีคอนสแควร์นะครับ ก็ใจกลางเมืองจริงๆนะครับ เป็นรถไฟฟ้า ที่เป็นหน้าตาของประเทศไทยนะครับ เป็นโมโนเรลไร้คนขับนะครับ วิ่งคร่อมรางนะครับ วันนี้ก็ลองได้ดูลองโดรนนะครับ ตัวใหม่นะครับ เป็นการเก็บภาพที่ละเอียดนะครับ แยกนี้ก็เป็นแยกใหญ่นะครับ เนี่ยครับเขาได้งานอยู่นะครับเขาต้องรื้อทุกอย่างให้ผมนะครับ โดยที่ว่าเครื่องจักรผมจะวิ่งผ่านได้นะครับ เป็น support ที่ว่าใส่ตัว EJ นะครับ ก็เป็นทีมงานที่โนนะครับ ก็โอเคนะครับ ถือว่าสมบูรณ์แบบก็หน้างานไม่ต้องมา support สะพานข้ามอะไรนะครับ รอยต่อก็จะรดหมด ตอนนี้ผมกำลังเดินเข้าสถานี 18 สถานีศรีลาซานนะครับ ก็โอเคนะครับ ต้อง ไปกันแล้วนะครับ เพราะว่ามีงานต่ออีกนะครับ ระยะทางอยู่ที่ 1 กิโลเมตร 1 กิโลครึ่งนะครับ1 กิโล 400 กว่านะครับ ก็อยู่ที่10,000กว่าเมตรนะครับ13,800 เมตร ที่คำนวณด้วยแผนที่ว่า ก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ ตรงนี้มันเข้าตัวโรงสถานีแล้วครับ ก็งานของเรากำลังเดินอยู่ในตัวโรงนะครับพรุ่งนี้ก็เปิด2แรงนะครับทำงานต่อเนื่องซึ่ง